ก็ชื่อไปรยาวังปีติค่ะ ชื่อเล่นชื่อไป่ไป๋ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ มาจากโรงเรียนสารสาสน์เอกตา สายวิทย์คณิต จี เอ ซี คณะภารกิจคือคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนแรกหนูอยากเป็นตั้งแต่แบบเชฟ ไกด์ ทันตะ ไปหมอ ไปนักจิตวิทยา แล้วสุดท้ายเนี่ยหนูเพิ่งมาจบที่วิศวะตอนม .หก เองอะค่ะ วิศวะเป็นภาพที่เหมือนแบบหนูเห็นชัดเจนที่สุดแล้วอะ หนูดูรายการนี้มาตั้งแต่ปี ปีหก ที่มีพี่บาสใช่ไหม พี่บาสเนาะ ชอบพี่เขามากเลย <laughs> นั่นแหละ แล้วแบบพอเริ่มดูอะพี่มันเริ่มรู้สึกแบบว่ายิ่งดูรายการนี้มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆคนอะที่แบบอยากจะเข้าอะให้เหมือนมีแบบแรงกระตุ้นอะที่จะผลักดัน และหนูก็อยากเป็นตรงนี้ด้วย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอะก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มจากศูนย์ เพราะตอนแรกหนูก็เริ่มจากแค่แบบว่าอ่านหนังสือเพื่อไปสอบ midterm สอบ final สอบเสร็จปุ๊บก็ลืม แต่พอเริ่มแบบโตขึ้นมาเรื่อยๆ หนูเริ่มอ่านหนังสือ หนูเริ่มเตรียมตัว หนูก็เลยรู้สึกว่าเออ หนูก็ทำได้นะ ขนาดแบบหนูมีกิจกรรมอะไรเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าหนูสามารถแบ่งเวลาได้ หนูก็เลยอยากเอาไอ้จุดตรงเนี้ยของหนูอะไปเหมือนแบบเป็น แบบอย่างให้กับเพื่อนๆที่เขาเป็นคล้ายๆกับหนู เพราะหนูเชื่อว่ามันก็มีหลายคนแหละที่เป็นเหมือนหนู นั่นแหละค่ะ
อันนี้เลิกเรียนแล้วเหรอครับน้อง
เลิกแล้วค่ะ วันนี้เรียนแค่นี้แหละ
เมื่อกี้เรียนวิชาอะไร
เลขค่ะพี่ โอ้โห
เป็นไงบ้าง
พี่ถามหนูถามยังไปไหนแล้ว
อ่ะอันอันนี้อันนี้ใคร
พี่รู้ป่ะเขาเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ อย่าเวอร์ได้ไหม ดูได้ดูได้ค่ะ
นี่เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อเอิญ ชื่อเอิญค่ะ เราสนิทกันมาเกินไปสนิทเกินไปแล้ว
นี่คนนี้คนนี้ด้วยคนนี้เพื่อนป่ะ
อันนี้อันนี้ฝนค่ะมีพี่มีฉายาเลยนะ
ฉายาว่า
ฝนท็อปเก้าวิชา
<laughs>
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะ
ครับวันนี้ วันนี้เด็กดีไหมฮะโอเคคนคนคนนี้เป็นไงฮะอาจารย์
นี่ค่ะ
<laughs> อ๋อวันนี้ครูเด็กดีโอเคครับ
วันนี้สอนภาษาไทยค่ะ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
เอ้ยดิวออกมาคนนั้นค่ะ ชื่อสวยสุดค่ะ สวยค่ะ
คนคนคนนี้ชื่ออะไรนะ
สวยสุดค่ะ
สวยสุดไปไปมาโรงเรียนกี่โมงวันนี้
มาถึงเจ็ดโมงยี่สิบค่ะ
ทำอะไรบ้างตอนเช้า
ขึ้นมานอน
ตอนเช้ามาถึงนอนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนคืนไม่นอนเหรอ เด็กมัธยมยุคนี้กลางคืนทำอะไรนะครับ
ก็อ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือกับก๊อต
ก๊อตก๊อตนี่คือก๊อตจักรพันธ์
ก็เซเว่น
หนูชอบ ก็อตเซเว่น ชอบมากเขาหล่อ
It's a beautiful sky.
ตอนเช้าอ่ะมันจะเป็นคาบแบบเขาจะให้มาเคลียร์งานส่วนมากหนูก็จะเสร็จแล้วนอนเลย
อืม มื้อเที่ยงนี่กินอะไรกันครับเนี่ย
เขาจะเป็นสาย healthy ค่ะ
โอ้ยตี้น้องคนนี้กินอะไรเอ่ย
ใส่คลีน จนค่ะ ต้องเอามาจากบ้าน
นี่มันเพื่อสุขภาพชัดๆเลยเนี่ย
เราข้าวหนูดิ ข้าวไข่เจียวไง
อันนี้ก็เน้นแคลอรี่
อันนี้แคลอรี่เหลือเฟือค่ะ
อ๋อ หนูไฮโซนิดนึงค่ะ กราโนล่าค่ะ ไม่ใช่อะไร น้ำหนักขึ้นมาสิบโลค่ะ
น้องเอิญนี่เรียนเก่งเหรอ
ไม่อยากจะคุยเลขหนูอะสี่สี่เต็มยี่สิบ
สี่นี่คือเกรดสี่ อันนี้ได้เกรดเฉลี่ยอะไรครับ
สามจุดแปดเก้า
ไปไปอ่ะ
สามจุดเก้าห้าค่ะ
เฮ้ยแต่ดูดูจาก แบบลักษณะการพูดการอะไรอย่างเงี้ยว่าที่
ไม่เหมือนคนเรียนเก่งพี่พี่หลอกด่าหนูป่ะ
แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เป็นสี่คนเนี่ยไปไปมีอะไรจะถ่ายทอดให้เพื่อนบ้างครับ
เนี่ยพี่ก็ลองดูหนูตอนนี้หนูดูแบบบ้าๆบอๆอ่ะดูซีรีส์หนูดูเกาหลีหนูทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปแข่งเยอะแต่เกณฑ์หนูมันก็อยู่ประมาณในเกณฑ์เนี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะหนูรู้สึกว่าไอการแบ่งเวลาของหนูอ่ะมันค่อนข้างที่จะ effective ไงถ้าเกิดติดจริงๆอ่ะหนูก็อยากแชร์ทำยังไงคือไม่ใช่เหมือนแบบว่าถ้าเราจะเรียนอย่างเดียวเราจะสอบเข้าอย่างเดียวอะเราจะต้องอยู่แค่กับหนังสือมันมีวิธีอะที่จะทำให้เหมือนแบบเราสามารถทำทุกอย่างมันควบคู่ขึ้นไปได้ไง ตอนนี้แหละหนูจะแชร์
สุด
สุดยอดไปเปิ้ล
ตรงนี้แหละ
สุดยอด
สุดยอด
หม้อผลไม้ฮะ
ไอ เอล เจ็ด อ่านยังไงคะ
หยุดเรียนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเท่าไหร่คะ
หยุดหนึ่งอาทิตย์ค่ะ อ่านสามชั่วโมงที่เหลือดูซีรีส์ค่ะ
เนาะ
ซีรีส์มีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
คือถ้าเราเครียดแล้วเราแบบว่ายิ่งอ่านหนังสือไปอ่ะมันก็อ่านอะไรไม่ได้อยู่ดีไง
ถูก
อืม
คือซีรีส์มันเป็นตัวที่ทำให้เราผ่อนคลายให้เรารู้สึกว่าเออเราได้ผ่อนคลายแล้วแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อมันก็ effective มากขึ้น
ใช่ โฟกัสกับอะไรแบบนานๆอ่ะ หนูว่ามันไม่ดีอ่ะ แบบเราต้องแบบผ่อนบ้างแบบสมองเรามันจะมีช่วงระยะเวลาของมันที่จะสามารถทำงานได้แบบ
จำกัดอืม
effective ที่สุด แค่ช่วงเดียว เราก็ต้องพักบ้าง
ตบมือ พี่ถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรใส่อย่างเงี้ยยิงยิง
แล้วตอนนี้นี่คือแบ่งเวลายังไงครับเนี่ย
หนูจะใช้เวลาก็คืออยู่ที่บ้านอ่ะหนูจะก็อ่านก็เรียนพิเศษเสร็จก็คือจะอ่านอ่านจนเข้าที่ไหวอะพี่แล้วก็นอนแล้วอยู่โรงเรียนอะจะเป็นช่วงเวลา relax เรามากกว่าก็มีบางวันบ้างอะถ้าเกิดการบ้านไม่เสร็จอย่างการบ้านเนี่ยหนูเนี่ยพี่เล่มหนามากการบ้านเยอะมากทำไม่ทันขอวอนผู้สอนว่าให้น้อยๆหน่อยขอบคุณค่ะตบมือ นี่นี่คนจดเลขจดเยอะมากเนี่ยถ้าเกิดจดเสร็จนะพี่เขาต้องแถม hand cream ให้มือสากหมดแล้ว
ไปบอกวิจารณ์ก็ได้
บอกความโหด
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
เนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ
บอกบอกเขาไปว่าว่าเป็นยังไงการการสอบของเขา
ไม่อะไรมาก
<laughs>
สี่เต็มยี่สิบไม่อะไรมาก
ใช่ไหมป๋า
ไม่จริง
สอนโหดไหม
น้องน้องเป็นคนไงบ้างครับอาจารย์
ไม่จริง น่ารักเรียบร้อยเรียนเก่งตั้งใจเรียน
อ๋อน่ารัก
สวยไหม
น่ารัก
สวยไหม
<laughs>
น่ารัก
<laughs> สวย
สวยก็ได้
เรียนเก่งไหม
เก่งครับ
รักปะรักไหม
รักมากจุ๊บ
ดื้อ
จุ๊บจุ๊บ
ดื้อไหมฮะคนนี้ดื้อไหมฮะอาจารย์ไม่ดื้อฮะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อครับ
นอนไหม
มั่ง
<laughs>
หนูนอนแบบบนเก้าอี้มาสเตอร์เดินเข้ามาบอกว่าโอ้ไปยานอนขนาดนั้นเลยเหรอได้ยินนะจำได้หนูไม่ได้นอนหลับนะหนูได้ยินอยู่
เหรอครับ
บ๊ายบาย
งานอดิเรกอะคะหลักๆตอนนี้ก็คือจะมีสอนพิเศษค่ะแล้วก็มีทำขนมบ้างบางที
แล้วตอนนี้มีคนเรียนกับเราเยอะ
มีเพื่อนที่เรียนอังกฤษธรรมดาค่ะมีคนหนึ่งที่จะสอนบ่อยแล้วก็จะมีสอน ไอ เอลท์ กับ แซท อะค่ะ แซท Reading กับ แซท Math อะค่ะถ้าที่ว่างที่โรงเรียนก็จะมีเต้นด้วยค่ะเต้น cover กันเล่นๆนะพี่ค่ะ
แสดงว่ากิจกรรมเราเยอะพอสมควร
ก็ไม่ว่างเลยค่ะ
จากที่ฟังประวัติแล้วทุกคนน่าจะอยากเห็นภาพที่บอกว่าไปไปเต้น cover ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือถ้าพี่สังเกตดีๆเมื่อกี้คือลายเขาจะอยู่แค่นี้เขาจะไม่ออกไปเกินกว่านี้เพราะว่าเวลาที่สถานที่ซ้อมอ่ะคือซ้อมกันในห้องน้ำ
ห้องน้ำโรงเรียนหรือที่บ้าน
ห้องน้ำบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราไม่ อายพ่อ พ่อน้องไม่รู้ว่าหนูขนาดนี้หนูก็เลยไม่มีที่ไปหนูก็เลยก่อนอาบน้ำอ่ะหนูก็จะไปตั้งเต้นในห้องน้ำ
อ่านอะไรอยู่
อ่านเคมีค่ะพี่อย่าถ่ายคำตอบนั้นเผื่อมันผิด เนี่ยจะจบแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองจบมาเป็นโจทย์แล้วเนี่ย
ถัดไปที่คนนึงนะคะชีวะ
ไม่ไม่ได้เก่งชีวะขนาดนั้น
ทำไมเพื่อนถึงบอกว่าเก่งแสดงว่ามีทริคมีอะไรมา
ก็ไม่ได้มีทริคอะไรมากค่ะก็แบบหลังจากเรียนเสร็จก็คือกลับไปทบทวนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบถ้าสงสัยอะไรก็เข้าไปถามคุณครูเข้าไปได้
ดูมีความแตกต่างกับคนนิดนึง
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนที่
ดูตากูกัน
คนที่มีความตั้งใจอยู่แล้วแบบทำอะไรก็แบบจัดการตัวเองได้ถึงแม้จะเป็นติ่งเกาหลีด้วยก็ตามรั่วๆบ้างนิดหน่อย
เป็นคนเก่งแต่ว่าก็เป็นคนสนุกสนานในเวลาเดียวกันแล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ไม่ไม่ได้เก่งแค่ภาษาอังกฤษอะค่ะเก่งวิชาการหลายๆอย่าง
ไปไปนี่ขั้นไหนครับเรื่องเรื่องความติ่ง
ขั้นสุด <laughs> ถึงขั้นที่ไปตามทุกครั้งที่เขามาทุกที่ไม่จำเป็นจะต้องไปคอนเสิร์ตคือถ้ามันว่างไปสุวรรณภูมิได้มันก็ไปแล้วอะแต่คือแค่มันติดเรียนเฉยๆมันก็เลยไม่ว่างเราก็ติ่งเหมือนกันคือเราก็ชอบ ก็อตเซเว่นเหมือนกันเราเคยถามเขาว่าแบบเออทำยังไงถึงจะแบบ เรียนแล้วก็ติ่งไปพร้อมๆกันอย่างแรกคือเขามีวินัยมาก ในการทำทุกอย่างทั้งติ่งแล้วก็เรื่องการเรียนก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเด็กม .หก อ่ะ จะเอาใครเป็นตัวอย่างก็ควรจะเอาเขาเป็นตัวอย่าง
โอ้ยหมูกระทะสองรอบเดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะ
คือที่พูดดีนี่คือพอเลี้ยงหมูกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
คิดว่าเพื่อนเราเนี่ยน่าสนใจกว่าคนอื่นยังไง
ถ้าเกิดเขามีเป้าหมายอะไรเขาก็จะทำให้มันได้ทุกทุกครั้ง
เพราะหมูกระทะหรือว่าเรื่องจริงอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนสมัยอยู่แบบมต้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาอยากจะสอบแบบสมมติเขาจะสอบสอบเข้ามสี่อย่างเงี้ยเหลือเวลาไม่มากแต่เขาก็คิดว่าแบบเออเขาจะต้องทำได้เขาก็จะอ่านหนังสือประจำเขาเขาจะไม่ออกนอกลู่นอกทางบ้างก็ แล้วเขาก็ทำได้ทุกรอบ
ก็พี่ลองคิดดูนะมันสามารถติ่งได้ขนาดนี้นะพี่แล้วมันแบบเกรดมันก็แบบดีมากมันบอกมันไม่ถนัดภาษาไทยแต่มันก็สอบได้ top ภาษาไทยอย่างเงี้ยพี่แสดงว่ามันต้องเป็นคนที่แบบแบ่งเวลาดีมากๆมีระเบียบดีอะเลิกเรียนปุ๊บก็แบบวิ่งไปเรียนที่สยามแบบเร็วมาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุผลอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแบบไปติดใจหนุ่มที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ทำการบ้านตลอดเวลาพักกลางวันก็แบบรีบกินข้าวนั่งทำโจทย์เขาฝึกโจทย์ตลอดเวลาเลยค่ะ
มีวิธีไงแบบแนะนำเพื่อนหน่อย
มันติ่งได้พี่แต่ว่าคือมันต้องรู้จักการแบ่งเวลาคือเราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรโอเคหนูมีว่าหนูติ่งนะแต่ว่าหนูต้องอ่านหนังสือหนูก็จะกำหนดไปว่าเราต้องอ่านหนังสือประมาณเท่านี้เท่านี้อย่างของไปอะไปจะตั้งไว้ว่าวันหนึ่งอะต้องอ่านให้ได้อย่างน้อยสองชั่วโมงก็อ่านไปเรื่อยๆไม่ได้อ่านว่าติดสองชั่วโมงยาวๆพร้อมกันแต่ว่ายังไงวันหนึ่งอะรวมๆกันต้องให้ได้สองชั่วโมงและในสองชั่วโมงนั้นอะคือปิดเน็ตไม่เล่นไม่เล่นเฟซไม่เล่น ไอ จี ไม่ไม่มีเพลงเงี้ยคือต้องอ่านให้เต็มที่แล้วก็ส่งงานทำการบ้านอะไรต้องครบถึงจะแบบทำอย่างอื่นได้คือไม่งั้นนะถ้าเกิดแบบมันเราไม่สามารถแบ่งเวลาได้แล้วเราไปติ่งอย่างเดียวอะมันก็เอฟเฟกต์อะจากการที่มันเป็นผลดีกับชีวิตเราอะมันก็จะกลายเป็นผลเสียไปเลยอะ
ส่วนมากน้องๆนี่คาดหวังรอบไหนนะครับ
ถ้าเป็นตัวหนูจะหวังรอบแรกค่ะที่เราเป็นรอบ portfolio คือตัวหนูจะเข้าหมอและหนูก็อยากจะยื่นหมอจุฬาที่เป็นรอบที่ใช้คะแนน บี แมท อะค่ะก็ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมตัวสอบของ บี แมท ควบคู่กับพวกวิชาสามัญแล้วก็ gat pat ไปด้วย
ไอ เอล เจ็ดค่ะ
อยากเข้ามหิดลอินเตอร์คณะ บี บี เอ Major International Business
หนูอยากเข้า บี บี เอ ค่ะอยากไปไม่ญี่ปุ่นก็สิงคโปร์ค่ะจริงๆแล้วเหตุผลคืออยากได้ภาษาที่สามค่ะพี่
คอมดีจุฬาค่ะ ค่ะแค่นั้นค่ะ
<laughs>
ของตกค่ะ
อ๋อของตกของตก
เอออยากเข้าอะไรอยากเข้าอยากขายน้ำเต้าหู้
หมอหมอหมอ
หมอเลยค่ะหมอเข้าหมอก็วางแผนไว้เข้าหมอด้วยถ้าไม่ติดก็เทคนิคการแพทย์ค่ะอันไหนที่ติดก็เรียนได้หมดค่ะ
วิศวะคอมอินเตอร์ของบางมดค่ะ
เตรียมตัวเรื่องการสอบเข้ามหาลัยถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เก็บเนื้อหาจนจะครบแล้วค่ะเหลือเคมีแล้วก็ถ้าเกิดจบเคมีเสร็จครบก็เริ่มตะลุยโจทย์แล้วอยากติดรอบสามอ่ะเพราะว่าคือไหนๆหนูก็เตรียมตัวมาขนาดเนี้ยพี่หนูก็อยากให้ได้รอบแรกไปเลยแบบลุยเต็มที่เอารอบนี้จบแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้องมานั่งแบบนั่งเครียดแล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรอรอบสี่ต่อไปมันก็จะยืดเวลาไปอีกมันก็ทำให้เราเครียดเพิ่มอีกอะไหนๆมันจะสอบได้แค่รอบเดียวมันใช้คะแนนเดียวยื่นไปก็เอาให้มันได้ไปเลยดีกว่าแล้วเราก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
งอปมมือ
บาย บาย
เอาอันนี้เพื่อนๆไปไหนกันกลับบ้านหมดแล้ว
ไปซื้อโรตีค่ะใช่ไปซื้อโรตี
ไปซื้อโรตีกินค่ะ
ของไปไป
ค่ะ
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปเรียนพิเศษต่อค่ะชีวิตไปก็ประมาณนี้ค่ะพี่คือเราก็มี moment ที่เป็นเด็กธรรมดาเนาะก็มี
อืม
moment เด็กเรียนอยู่กับเพื่อนบ้าๆบอๆเป็นติ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วยโหวตไปด้วยแล้วก็ไปสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด
ถ้าเกิดไปติดสี่คนไปจะเป็นเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสอบเข้าด้วยกันแล้วเราจะติดไปด้วยกันแล้วก็ถ้าเกิดไปติดไปจะมีเทคนิคเรียนยังไงให้แบบเข้าใจแล้วก็ทำยังไงให้เราสามารถแบ่งเวลาการเรียนการเล่นและการติ่งพร้อมกันได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
<laughs>